มันบ่หวานเด้ <coughs> เพชรนี่ค่ะ แก่แล้วค่ะ เอาไปทำพันธุ์ได้นะคะนี่ น่าเอาไปเก็บทำพันธุ์ อุ้ย ไปนะคะเพื่อนๆ ชมไป รอบรอบไปนะ แดงใจวายแดงใจวายนี่ สวยค่ะ เอาพริกให้กันกินไหมโอ้ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ลูกสวยสวยเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าไปทำพันธุ์จ้ะ เอาไปตำบักฮวงจักบาทก่อนนะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ คล้ายๆลูกองุ่นเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เขาจะปลูกเอ่อไม้ไม้ประดับแบบนี้ไว้นะคะ ต้นพริกก็จะเตี้ยแล้วก็เสมอกันนะคะเพื่อนๆ แล้วขึ้นมาก็จะเป็นลูกองุ่นนี่แหละ สมคิดหลงกัดไปเต็มที่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เรานึกว่าจะมีรสชาติหวาน ปาดโท คิดฮอดตำบักหุงเด้ เขาก็จะปลูกไว้นะคะเป็นทิวทัศน์ไปเลยนะคะ สลับกับต้นพริกนี่จ้ะ พริกก็เป็นพริกลูกกลมๆนะคะดกดกค่ะเพื่อนๆแดงใจวายแดงใจวายนี่ สวยค่ะ เอาพริกให้กันกินไหม อุ้ย ไปนะคะเพื่อนๆ ชมไป รอบรอบไปนะ รูปปั้นนะ มีชื่อให้เราอ่านว่าความสำคัญของเขาเป็นมาอย่างไรนะคะ person สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมสวนดอกไม้ประดับแล้วก็มี อุ้ย ไปนะคะเพื่อนๆ ชมไป รอบรอบไปนะ นี่นะคะอ่านนะคะเพื่อนๆ อ่านได้ก็อ่านเลยนะคะนี่ เป็นชื่อของเขาแล้วก็ นาย <laughs> นี่นะคะ นี่เขาก็ สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมสวนดอกไม้ประดับแล้วก็มีมันบหวานเด้ <coughs> เพชรนี่ค่ะ แก่แล้วค่ะ เอาไปทำพันธุ์ได้นะคะนี่ น่าเอาไปเก็บทำพันธุ์ แดงใจวายแดงใจวายนี่ สวยค่ะ เอาพริกให้กันกินไหมแดงใจวายแดงใจวายนี่ สวยค่ะ อ้ายเอาพริกให้กันกินไหมเอาไปตำบักหุ่งจักบาทก่อนนะอ้ายนี่เลยนะคะเพื่อนๆคล้ายๆลูกองุ่นเลยใบไม้ที่ประเภทประดับนะคะแล้วก็มีต้นไม้ชนิดใหญ่เขาจะปลูกไว้ตรงกลางนะเขาจะไล่มาเป็นชั้นๆชั้นๆนะคะแบบนี้นะคะนะคะที่ได้อาจจะเป็นผู้ก่อเริ่มก่อร่างสร้างทำเป็นสวนแห่งแรกน่าจะเป็นประวัติของเขาดกดกพี่น้องเพชรนี่ก็เป็นไม้ใบประดับนะคะเพื่อนๆใช้ประเภทใบสีสวยนะคะโอ้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ลูกสวยสวยเพื่อนๆเห็นไหมคะน่าไปทำพันธุ์จ้ะสวัสดีสวัสดีค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆชมสวนดอกไม้ประดับแล้วก็มีเด็ดของเขานะคะเนี่ยเขาเห็นนะคะว่าตับไหมเราไหมเนี่ยมันเบาหวานเด้ <coughs> เพชรนี่ค่ะแก่แล้วค่ะเอาไปทำพันธุ์ได้นะคะนี่น่าเอาไปเก็บทำพันธุ์เอาไปตำบักหุ่งจักบาทก่อนนะอ้ายนี่เลยนะคะเพื่อนๆคล้ายๆลูกองุ่นเลยค่ะเนี่ยเหมือนลูกองุ่นเลยนะคะหรือลูกอ่าอะไรนะคะลูกเชอรี่จ้ะคล้ายๆลูกเชอรี่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆพริกอะไรไม่รู้สวัสดีสวัสดีค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆชมสวนดอกไม้ประดับแล้วก็มีเสียงคนเขาเดินออกกำลังกายรอบนอกนะคะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายเด็ดของเขานะคะเนี่ยเขาเห็นนะคะว่าตับไหมเราไหมเนี่ยปีน หกสิบสี่โอ้ <laughs> ใกล้ๆพศสมคิดเลย <laughs> แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเกินเวลาเพื่อนๆเอาไปตามเด้อไผ่นี่นี่โอ้ยลูกคือใบไม้ที่ประเภทประดับนะคะแล้วก็มีต้นไม้ชนิดใหญ่เขาจะปลูกไว้ตรงกลางนะเขาจะไล่มาเป็นชั้นๆชั้นๆนะคะแบบนี้นะคะเขาก็จะปลูกไว้นะคะเป็นทิวทัศน์ไปเลยนะคะสลับกับต้นพริกนี่จ้ะพริกก็เป็นพริกลูกกลมๆนะคะดกดกค่ะเพื่อนๆปีหน้าสมคิดจะมาเอา <laughs> เอาไปปลูกนะจ๊ะนี่สวยสวยค่ะนี่ลูกกลมๆโตๆเอาจากลูกก่อนนะเด็กเขาก็จะปลูกไว้นะคะเป็นทิวทัศน์ไปเลยนะคะสลับกับต้นพริกนี่จ้ะพริกก็เป็นพริกลูกกลมๆนะคะดกดกค่ะเพื่อนๆพริกให้ชมด้วยนะคะอืม <coughs> อ้ายฉุนนี่นะคะพี่เพื่อนๆพริกค่ะพริกให้ชมด้วยนะคะอืม อ้ายฉุน นี่นะคะพี่เพื่อนๆพริกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็นี่เขาจะปลูกเอ่อไม้ไม้ประดับแบบนี้ไว้นะคะต้นพริกก็จะเตี้ยแล้วก็เสมอกันนะเพื่อนๆแล้วขึ้นมาก็จะเป็นนี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็นี่เขาจะปลูกเอ่อไม้ไม้ประดับแบบนี้ไว้นะคะต้นพริกก็จะเตี้ยแล้วก็เสมอกันนะเพื่อนๆแล้วขึ้นมาก็จะเป็น <laughs> นี่นะคะ นี่เขาก็ คิดฮอดตำบักหุงเด้ นี่นะคะ นี่เขาก็ แคติน่าหรืออะไรนะคะนี่ก็อ่านชื่อเอานะคะนี่ ก็จะมีชื่อของเขาก็จะมีความเป็นไปมานะคะของสวนแห่งนี้ปีหน้าสมคิดจะมาเอา <laughs> เอาไปปลูกนะจ๊ะนี่สวยสวยค่ะนี่ ลูกกลมๆโตๆเอาจักลูกก่อนนะ เด็กปีหน้าสมคิดจะมาเอา <laughs> เอาไปปลูกนะจ๊ะนี่สวยสวยค่ะนี่ ลูกกลมๆโตๆเอาจักลูกก่อนนะ เด็ก เก็บพันธุ์ไปปลูกได้นะเนี่ย แล้วก็มีรสชาติเผ็ดอุ้ยเหมือนกับลูกเชอรี่เลยเพื่อนๆอืมพริกลูกกลมๆนะจ๊ะนี่ <laughs> นี่นะคะ นี่เขาก็โอ้ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ลูกสวยสวยเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่าไปทำพันธุ์จ้ะ เอาไปตำเด้อไผ่นี่ นี่โอ้ยลูกคือ <laughs> นี่นะคะ นี่เขาก็ ใบไม้ที่ประเภทประดับนะคะแล้วก็มีต้นไม้ชนิดใหญ่เขาจะปลูกไว้ตรงกลางนะก็จะไล่มาเป็นชั้นๆชั้นๆนะคะแบบนี้นะคะ ชั้นนี้นะคะก็จะมีชื่อไว้ให้เราอ่านนะคะก็จะปลูกไว้อย่างนี้นะคะ นี่โอ้ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ลูกสวยสวยเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่าไปทำพันธุ์จ้ะทำเป็นรูปปั้นรูปจำลองไว้นะคะนี่ก็เป็นรูป แม่อุ้มลูกนะคะแม่อุ้มลูกอยู่ในอกนะคะก็มีชื่อนะคะ เสียงคนเขาเดินออกกำลังกายรอบนอกนะคะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย คิดฮอดตำบักหุงเด้ ดกดกพี่น้องเพชร นี่ก็เป็นไม้ใบประดับนะคะเพื่อนๆใช้ประเภทใบสีสวยนะคะ เด็ดของเขานะคะเนี่ยเขาเห็นนะคะเขา ตับไหมเราไหมเนี่ย ปีหน้าสมคิดจะมาเอา <laughs> เอาไปปลูกนะจ๊ะนี่สวยสวยค่ะนี่ ลูกกลมๆโตๆเอาจักลูกก่อนนะ เด็ด <laughs> นี่นะคะ นี่เขาก็ขึ้นไปมากแล้วนะคะเพื่อนๆจะเบื่อนะคะการรับชมคลิปให้ดูเป็นมุมกว้างๆเลยนะคะ สวยงามค่ะเดี๋ยวไม้ประดับสีสวยนะคะ เนี่ยค่ะพริก เป็นสีม่วงๆโดกพี่พี่ พี่น้องเอ้ยหมักพริกจ้าโดกนี่เอาไปตำหมักฮุง โดกโดกพี่น้องเพชร นี่ก็เป็นไม้ใบประดับนะคะเพื่อนๆ ใช้ประเภทใบสีสวยนะคะ เอาไปตำบักฮุงจักบาทก่อนนะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆคล้ายๆลูกองุ่นเลยเนี่ยค่ะพริก เป็นสีม่วงๆโดกพี่